สวัสดีครับ รถไฟไทยวันนี้บ่ายๆนะครับ มาอยู่ที่ RB 156ลืมเอาไมค์มาใช่ละ ครับ ฮัลโหล test ชัดเจน นะครับ 3 4 5 6 7 ปรับแบบเบอร์8นะครับ นี่ครับเบอร์8เพื่อนๆ หัวเดียวหัวสุดท้ายของ RB 156ครับ ลิ้นเสร็จหมดละ เหลือหัวเดียวนะครับ กกทองช้างก็เสร็จหมดละ ครับ อยู่แถว เกษตรสุข แยกเกษตรสุข เลี่ยงเมืองพะเยาดอกคำใต้นะครับ คานก็ เริ่มตั้งแต่เบอร์10ไปนะครับเพื่อนๆจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับ นะครับ ก็ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแขวนเสร็จแล้วตั้งแต่เบอร์10ถึงเบอร์22 30ถึงเบอร์42นะครับวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะครับเพื่อนๆไม่ทราบว่าเสียงเป็นยังไง หรือไมค์ซะได้นะครับพระเอก ครับ RB 156อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม สักหนึ่งคลิปตอนบ่ายนะครับ ร้อนๆ RB 156นะครับจำป่าหวายแยกเกษตรสุข ครับคานตั้งแต่เบอร์10ไป ยาวไปถึงเบอร์ 22นะครับ แล้วที่ตกท้องช้างไว้6ต้น จากเบอร์ 30 เบอร์ 42 นะครับเสร็จหมดแล้ว นี่นะครับ ผลงาน ก่อนสิ้นปี ครับ RB 156นะครับ เป็นรูปเป็นร่าง ร้อนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้เอาใหม่มาด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆอัปเดต ประมาณนี้แหละนะครับ ก็รอวางคานนะครับปรับ แบบเบอร์ 8 เสร็จก็เท หัวเสาเทปิ้น ก็วางได้เลยนะครับ อัปเดต โชคดีมีเงินใช้นะครับ สวัสดีครับ